สิบบทสวดมหาสมัยสุรเอวัเมสุตังเอกังสมยังพรัควาสเกสุโสิหาติกาปิรวัตุสมิงมหามเนมหาตาภิโกสังเคนัสติงปัญจมเตหิภิโกสเตหิสเพหวารหัเตหิ ทัสนีจารุกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนสนิปติตาหุนเตหะวันตังทัสนายาภิโกสังคันจะอัตถโคุตตุนังสุทาวัสกายิกานังเทวานังเอตทาหสองเซยังโคภะควาสเกสุวิหารติกาบิราวุตุสมิงมหาวเนมหดาภีโกสังเขนสัตถิงปัญจมัตเตหิภีโกสัเตหิสัพเพหิวารหันเตหิทัสนีจารุกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนสนิปติตาหุนเต พระปะวันตังทัสสนายาภิกขุสังขันตายานูนัมยัมปีเนนัปภะวาเตนุปัสสังกเมยามะปุพพัสสังอิมิตวาภะกวะตสั้นอิเกปัจเจกขาธาภัสสยามะติอัตโคตตาเทวตาสยาะธาปีนามะภะระวาปุริโสสัมมินทิตังวาภาหังปัสสารายะปัสสาริ่ตังวาภาหังสัมมินชายะเอวเมวัสทาวเสสุเทเวสุอันตระหิตตาภะกวะตักุระตัาตุระหังโส อาตะโกตาเทวตาภะกวันตังอภิวาเทตวายเอกามันตังลาทังงสเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภักวโตสันติเกมังคาทั้งอะภาเซมาหาสมโยปาวนาสมมิงเทวกายาสมาคตาอาคตาตหายมังธรรมมาสมยังทกิตาเยวะ อปรราทีสังคันเตอัตคัวอปรราเทวตาพระวโตสั้นนิเกมังคาทั้งอภาเสตัตระพิขบวสมาตาทั้งสุจิตตังอัตโนชกามังคังสุสารธิวัเนตานิกะเหตตวาอินขิยานิลขคันติปันธิตาเตอัตควอราเทวตาพระวโตสั้นนิเกมังคาทั้งอภาเสเฉตตวาขี่รังเฉตวาปรีคังอินทาขี่รังโอหัจามเนชาเตจารันติสุทาวิมราจักปูมาตาสุทันตาสุสุนาคาติ อาตะพุปราเทวตาพระกโตสันิเกยมังคาทั้งปารเซเยเกจิพุทธังสรนังฆาตาเซนักเตฆมิสันงเตอปายาภูมิงปะหายมานุสั่งเถังเทวักายังปริปูเรสันติเต อาทะค้อพระกาลภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสดสุโรกาันตุโสเทวตาสันนิปติตาหุอติถตาทักขตังทัศนายภิกขุสังคันจายเยปิเตภิกขเวให้ทรงอาติตมรทานังละทันตุสมมาสัมพุทธาเตสัมปิภระกันตานังเอตตาปรมายเยปเทวตาสันนิปติตาให้ทรงสยามธาปิไม่หังเอตตาละหิเยปิเตภิกขเวพระวิสันติ อานาทัตมาฐานังหละันนตัสมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตางเอตตปรมายวเทวตาสนิปฏติตาภวิสั่นเตยสยธาผีไม่ห้างเอตาระหิอเจกิสซามีภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสซามีภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศสซามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสรุปกามนสิกโรธาภาสิสามีเอวัมพันเตติโคเตยภิกขุภาควาตัปัจจัสมุขภะไกตทววจา สีโลโกมโนกาสซามียะถาปุมาตถาสิตายสิตาคิริขปรังปะมิตาตาสมาหิตาปุถุสีห้วสั้นนีนาโลมาห้องซ่าที่สร้างพุโนโอทาตมนาซ่าสุทาวิปัสสนานาวิลา ปรโยปัญจสตียตวาะเนกาปิราวัตเวตาตัวมันติสัทธาสาวกเกศสเนิรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิฆโมเตจัตตาปมะกะรงสุตวะพุทธัสสะสันังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสซาณัตสันังอเปเกสัตมัทคุงสหัสสานัตสัตตเริงสะตังเอกสหัสสานังอมนุสานัตมัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุตตาหง ตันจะสัพพังอภิญญายาวาวกิตวานะจุมาตัตตมันตยิสัทธาสาวกเกาสนิรัเตเกวะกายาภิกันตาเตวิชานาถภิขโวเยวะหังกิตยิสามิกิรหิโภูคะโสสัตตสหัสสวะยะคาภุมมากาภิราวัฏฐวะอิทิมันตสุติมันตวันนะวันตศาสสิโนโอธัมมนาภิกามงคิคุนังสมนิติงวะนังชะสหัสสะหิมวตายะคานานตะวันนิโนอิทิมันตสุติมันตวันนะวันตศาสสิโน โมทัมานาภิกามุงภิกขนังสมิติงวานังซาตายาทิติสหัสายาฆานานตะวันนิโนอิติมันโตสุติมันโตวนนาวันโตสัสนุโมทัมานาภิกามุงภิกขนังสมิติงวานังอิเจเตโสรสาสหัสายาฆานานตะวันนิโนอิติมันโตสุติมันโตวนาวันโตสัสนุโมทัมานาภิกามุงภิกขนังสมิติงว่านังเวสามิทาปัญจสตายาฆานานตะวันนิโน ที่มันตัวสติมันตัววันน้ามันตัวสัตินุโมทัพมานาภิกามงพิฆวันังสมิติงวันังคุมคิโรราชากายโกเวปุลสานิเวสนางคือโยนังสตัาสหัสช่างยากนังเปยิรุปัสติคุมพิโรราชากายโกโซปากสมิติงวันังปุริมจติส่งราชาทัตตาลโทป菩สสติคันทัานาิปติมหาราชายสัตสีโสอุตาปิตาสาภาโวนทนามามหาพลายที่มันตัวสุติมันตัววันน้ันตัวสัติน โอทัมนาพิกามุงพิกู chanting, ้นางสมิติงว่านางทักษ่ณนางจติสั่งราชาวินุลละมอต菩萨สเตีุญพันธานาที่ปฏิบติพระราชายศสิโซกตาปิตัสาพระโวยทานามามหาพลาอิทธิมันโตสชุติมันโตววนบรรโตสิโนโมดทัมานาพิกามุงพิกู้นางสมิติงว่านางปจิมันจติสังราชาวิรุพัคโก菩萨สต นาคานังอาทิตติมหาราชายาสัสิโสปุตตาปิตัสสาภาวุนทนามามหาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตสัตสิโนโมทามานาพิกามุพิคุนังสมิติวานังอุตารันจติสังราชาปูเวโรตประสาสติยาคานังอาทิปติมหาราชายาสัตสิโสปุตตาปิตัสสาภาวุนทนามามหาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตศัตสิโนโมทามานาพิกามุพิกคุนังสมิติวานัง ปุริมาธิสังทั้งสาราท้ทั้ขีในน้าวิรูหะโกปจิมีนาวิรูขับข้อกุเวโรตรังทิสังจตารโตเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสา่ท่าทานลามนาทั้งสุวะเนกาปิดาวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสะอาปวนจานิการสัทธามายากุเตนทุเวตินทุวิปูจวิปุโตสหจันทนุกรรมเสโทจากินนุขันทุนิขันผู้จับอนาโทอบามัญโยจเทวะสุตโตจามาตลีจิตาเสโนจขันธาโหนโรราชาชโนสัพโพ อาก,กูปัญจสิโคเจวะติมทัโรสุริยวัชชะไเอเตชนยจาราานโอคันทปาสหาาชุเพโหทมมนาภิกขามงพิกุนังสมิติวานาถท้าคูนาราซานอาคาเวซาราสานตัชกาคัมร拉สัตระอากูปายาคาสาญญาเตพิ ยะมุนาทัตตาลาธาตตาอากุณาคายาสัตสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปัตสสมิติงวะลังเยนาคาราเชสาสะสสะะรุงเตทิพาทิชาปะคิวิสุทธาจักภู่เวหายาสเตวานโนมาชาปตาจิตลาสุปนาอิจิเตสนามังอาพยัยามตัานาคาราชาณมาศิสุปันนตโตเข้มมะมกาสศิภุตโทสันหิวาจาหิวปัตวะหยันกา นาคาสุกันนาสรทนามตังสุขุธังชิตังิชิระหัตถีนะสมุทังสุราสิตาอัตโรลาสะวัสิเตที่มันโตยัสินุกการะกันชามหาปิสมาสุราธนเวกสาเวบาจิติสุจิตติจาวะหาราตัวนัมุจิสหัสตังจ่ะริปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสนัยหิตวาปณิเสนังนาหุปะธรรมกวาขมุกสมโยธานิภัตตันเตปิคู่ังสัมมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปฐาวีจัเตโชวายโยตถาคมุงวัุณาวารุณาเทวสุโมจะยัสสะสหสะาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวยาสสินทัสเซเตทัสทากายาสตีนานตะวันนิโนอิทธิมตุทุติมันตวันนาวันโตสัตสินุบุธามานาภิกามงิกคลสัมมิติงวะนางเวนปูจจตเทวาสหาดีจารสมาจตุเวยมาจัตถาสเปิสซาเทวจันทามาโกตุรงกิตา สุริยสุภนิสาเทวาสุริยามังคุปุระกิตานาคตานิปุระกิตวะอากูมัณฑาวลาหกาวาสุนังวาสโวเศโทสกโกปาคาปุรณีทัตวะทัศเสตถัสัทกายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตสัจรูโมทัมานาให้กามมงปิกขุนังสมิติงวะนัง ถ้ากูสาโพเทวะาชารัมเกสิฆานิวะอนิทกาจโรชาจา้าอุมาภูพานิพสินโนวัลุนาสาธร,รม,มาจาอาจุตาจาอาเนสกาสุรยญาติระอาภูอาภูอสวานิสินโนจ้าเ,เตาสตเถทัสทากายาสาเพน,นา,านัตะวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันโตอันนวันโตสัสติโนโมทามานาภิกาโมอิโกนางสมิติงวะนัง สามานามหาสามานามโนสามโนสุตตมากิทาปทุสิกาอากูอากูมโนปทุสิกาอัทธากหารโยเทวเยจโรหิตาวาสิโนุวารคามหาารคามอักเทวายสัสสโนทัศเศรษฐาสรากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมโตวันนาวันโตสะสินโอทามานาภิกามหภโกนังสมิธิวะนังสุขังคารุหะอรุณาอากูมิคาณาสาสหะ โอทาตะคายะห้าป่าโมฆะอาปูเทวาวิจักขนาสัทธามาตาหารักขาจามิสกาจายัสสินุทนานยังอาคาปจนโยริสาภิวัสติทศเสตทัสุทากายาสเพนนานตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตววนาวันโตสัตสินโมทัมนาทิกาโมภิกขุนางสมิติงวะนางเขมิยาตุสิตายามากกตกกาจายัสสิโนสั้างคิดตัการามเสตถาสุตินามาจะอสวานิมานรนติโนอาทู นิมมานารติโนอาคูอาธาคูปะรานิมิตาทัศเสตทัสสากายาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตสัสสินุโมทัมนาภิกกมุงภิกขุนังสมิเตงวานังสัทเทเตเทวะนิกายาสเพนานาตะวันนิโนนามัานวาเยนาอาคันชุ่งเยจันเยสตถิสาสสหะ ปวุทธาชาติมาขี้เราโอคตินามนาสว่างเถเขหมัวฆ่าตรังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุภามามาวรมาตโตจัปปุตัยทิมัตโตสหัสสังนัมมารติโสจัสรกขาสัมมิติวะนังสหัสสะพามามาโรกานังมหาพมามาพิติตติโยภาปนุสติมันโตปิสมากายโยยัสสิโสทัสเสถายสราอากูกัตเทกาวัสวัตติโนเตชจัปมัจจตัวอาคาหะนิโตปริวานิโตเตนจัศพเพอภิกันเตสินเตเทเวสธรรมะมเก มาลสนาพิกามิปัสสกันหาสัมมานทิยังเอทาคันหัตถาคันทะคาราเคนะพันธมันทุโวสัมันตาปริวาเรธมวมุนจิตถโินังอิติธมมหเสโนกันหเสนัเตสเยปานินาตรมหะสงกตวานเพระวังยถาปะุสะโเมโคทนะยันโตสวิทุโกตะทะโสจะภาวติสังุทวาสยังวะเสตัะสพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักุมา ตัดตัวมัณฑยสัทธาสาวกเกนศาสนาเนตเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชานาถภิกขวัวเตจัอตาปมากรุสุตวะพุทธัสสะาสนางวิตราเคหิุปะคำมงเนสรรมาปิอินชัยยงสภเวหิตาสร่งหามาพยาติตายสัจสินุโมขันติสหภูเตหิสาวกาเตชนีสุตาเต